สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมหนึ่งนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ไขปัญหา ที่ เพื่อนๆมือใหม่นะครับ ส่วนใหญ่จะจะประสบปัญหาตัวนี้กัน นั่นก็คือการราดสาร เยอะเกินไปนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นต้องแนะนำไว้ก่อนนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนว่า เวลาที่เราราดสารเนี่ย เราอย่า ราดในอัตราส่วนที่ สารกำกับยาเขาบ่งบอกเอาไว้นะครับ เพราะว่ามะม่วงแต่ละสายพันธุ์นะ มีความหนักเบาไม่เท่ากัน เราไม่รู้ว่าเขาไป ทดลองกับมะม่วงสายพันธุ์ไหนมานะครับ ต้องบอกแบบนี้เอาไว้ก่อน เวลาที่เราราดสารเนี่ย ให้เราคำนึงเอาไว้เลยว่า มะม่วงนะ แต่ละสายพันธุ์มีความหนักเบาไม่เท่ากันนะครับ ต้องบอกไว้แบบนี้ ทีนี้วิธีแก้ปัญหา นะครับ ในกรณีช่อจู เราจะรู้ได้ยังไงครับว่าเรา ราดสารมากเกินไปนะครับ มะม่วงรับไม่ไหวช่อจู ตอนที่เราราดนะครับ เราไม่มีทางรู้ได้นะ ต้องบอกไว้แบบนี้ เราต้องรอให้เขาเกิดอาการก่อน เกิดอาการคือยังไงครับ อันนี้คือตัวอย่าง นะ เนี่ยเขาจะเป็นลักษณะนี้นะครับ จากใบช่อธรรมดานะ ที่ว่า น่าจะเป็นแบบนี้ออกมาใช่ไหมครับ นี่คือช่อใบปกติ นะครับ ใบที่เป็นปกติ แต่พอเกิดช่อจู ใบจู กินสารมากเกินไป เขาจะเป็นแบบนี้ นะครับ แล้วเขาก็จะไม่มีลูก นะ โอกาสติดลูกจะน้อยนะครับ เป็นแบบนี้ปุ๊บ วิธีแก้ไขนะครับ เราจะแก้ไขก็ต่อเมื่อเขาเกิดอาการแล้วเท่านั้นนะ เกิดอาการแล้วคือเราเห็นแล้ว ว่าใบเขาเริ่มหดเริ่มออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ วิธีแก้ไขก็คือให้เพื่อนๆลดน้ำหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วเอายูเรีย นะ สูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ ที่เราใส่ข้าวให้พุ่งนะครับ ใส่ข้าวให้พุ่งให้เขียวเนี่ย ใส่ให้เข้าไปนะครับ ในอัตราส่วนที่ว่าเราใส่ ปุ๋ยสูตรธรรมดานี่แหละ ท่านจะใส่ต้นละกำ สองกำมือ สามกำมืออะไรเงี้ย ก็ ก็ใส่ไปตามนั้นนะครับ แล้วลดน้ำตามทันที เพื่อ เพื่อที่ว่าไม่ให้ปุ๋ยเขาละลายนะครับ แล้วทีนี้ พอเราใส่เข้าไปแล้วเนี่ย เราก็รอสังเกตอาการเขานะครับ พอเขาเริ่มแทงช่อออกมาอีกทีนึงนะครับ เราก็ใส่ซ้ำเข้าไปอีกนะครับ ถ้าเกิดท่านไม่แก้ไขตัวนี้นะ ท่านก็จะเสียเวลาไปหนึ่งปี นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วเขาจะ โอกาสติดลูกจะน้อยนะครับ ช่อหนึ่ง ออกมาช่อหนึ่งอาจจะมีสักลูกหนึ่งหรืออาจจะไม่มีเลยนะครับถ้าเป็นตัวนี้แล้ว ก็ตามนี้นะครับวิธีแก้ไขเนี่ย ให้เอายูเรีย นะ โรยให้เขา นะครับ แต่ต้องรู้ก่อนว่าครับว่าเขา กินสารมากไปไหมหรือว่าเขารับสาร เพียงพอไหมนะครับเพราะว่า เราจะรู้ก็ต่อเมื่อเขาออกอาการแล้วเท่านั้นแต่ว่าถ้าเกิดเขายังไม่ออกอาการเราก็ไม่จำเป็นต้องไปใส่นะครับยูเรียเรารอดูก่อนนะครับหลังจากที่เราราดสารไปแล้วประมาณเดือนหนึ่งเนี่ย เขาจะเป็นแบบนี้หรือว่าถ้าออกช่อใหม่มาปุ๊บเขาจะจู่ทันทีเลยนั่นคือการเกิดอาการแล้ว ว่าเออเฮ้ย กินสารเยอะไปเราต้องแก้ไขเขาแล้วนะเราต้องเอายูเรียโรยไปนะครับไม่ต้องไปใช้ปุ๋ยสูตรอื่นนะครับไม่มีผลในการยืดช่อหรือยืด ตัวใบนะครับที่กินสารมากเกินไป ใช้ยูเรียเท่านั้นนะครับแล้วก็จะมียาฉีดอีกตัวหนึ่งส่วนยาฉีดผมจะไม่แนะนำนะเพราะว่าบางทีมันก็ ด้วยแคลเซียมโบรอนมั่งอะไรมั่งก็ ท่านก็ฉีดไปตามปกตินะครับที่ท่านเคยฉีดจะสะสมอาหารหรือไม่สะสมอาหารก็ แล้วแต่ นะครับ เพราะว่าเราเกิดพอเกิดอาการปุ๊บเนี่ยเขาจะเกิดในช่วงที่ใบยังอ่อนนะครับเราก็ยังสามารถสะสมอาหารได้ดึงช่อได้แต่ว่า เราต้องใส่ยูเรียช่วยนะครับ เพื่อให้เขายืดออกมานะแค่ยาฉีดอย่างเดียวไม่พอนะครับเพราะว่าเขากินทางโคนเนี่ย มันกินในปริมาณที่มากกว่าที่ท่านจะให้ปุ๋ยหรือว่าให้ฮอร์โมนตามทางใบนะครับต้องบอกแบบนี้ เนี่ย เวลาที่เราเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ก็ให้แก้ไขตามที่ผมว่าเนี่ยเห็นไหมครับออกมาก็ไม่มีติดลูก นะเพราะว่า เขาจู่เขาราดเยอะเกินไปนะครับในสำหรับดงนี้นะ เราต้องบอกแบบนี้ นี่คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นนะครับสำหรับมะม่วงที่ ราดสารมากเกินไปแล้วก็เดี๋ยวปีหน้าเราก็ค่อยว่ากันนะครับเราค่อยแก้ไขไปมะม่วงมีความหนักเบาไม่เท่ากันท่านจะราดสารเท่ากันเท่ากับที่ข้างกระป๋องเขาบอกไม่ได้นะครับบางตัวมีความหนักมากเราก็ต้องราดให้เยอะกว่านั้นนะครับบางตัว เบานะครับแทบจะไม่ต้องราดสารเลยเขาก็ออกนะครับแต่พอราดสารเข้าไปปุ๊บ มันจะเยอะไปมันจะเป็นแบบนี้นะครับโอกาสติดลูกของท่านก็จะน้อยลงนะครับที่ว่า จะดกจะ ดีนะครับมันก็จะน้อยลงท่านก็ ใช้วิธีแก้ไขนะครับตามตามที่ผมบอกผมก็แก้ไขไปประมาณนี้นะครับเขาก็ มีอัตราการติดลูกที่เยอะขึ้นนะครับเพราะว่าช่อเขายาวขึ้นใบเขาเริ่มคลายไวแต่ถ้าเราไม่แก้ไขก็ ปีหนึ่ง นะครับ ปีหน้าค่อยว่ากันใหม่นะสำหรับ การทำลูกท่านก็เสียเวลาไปปีหนึ่งนั่นแหละนะครับ ต้องบอกไว้ตามนี้ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ กดกระดิ่งไว้ เดี๋ยวเผื่อผมมีคลิป ออกมาแนะนำออกมาแก้ไขปัญหา เดี๋ยวคลิปหน้าเอาไว้การตลาดนะ มีเพื่อนท่านหนึ่งถามเข้ามานะครับ ว่าการตลาดเนี่ยเขาจะปลูกมะม่วงสองสายพันธุ์นี้จะ มีแนวโน้มทางตลาดยังไง เดี๋ยวเราค่อยมาคลิปคลิปหน้าเราค่อยมาแนะนำกันนะครับ ก็กดกระดิ่งไว้นะครับ พอเวลาผมลงคลิปใหม่ๆจะได้มีการแจ้งเตือน เพื่อนๆนะครับ ก็วันนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวผม แต่งกิ่งมะม่วงต่อนะครับ ขอบคุณครับ